ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับเรานะครับอีกสักหนึ่งทริปนะครับ ก็หลังจากที่ไปนะครับที่โชคดี รีสอร์ทนะครับ วันนี้นะครับเราก็เลยมานะครับมาหาพี่ชีพนะครับที่ เขานอกโฮมสเตย์นะครับเกาะช้างนะครับ by พี่ทีพกับพี่นุกูลนะครับผมมาอัปเดตนะครับ 2025 นะครับสำหรับ บ้านใหม่เลยนะครับผม จะมีทั้งหมดนะครับ 5 ห้องนะครับเพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ สดๆร้อนๆเลยของปีนี้นะครับสำหรับ เขานอกโฮมสเตย์นะครับผมไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพา เข้าไปรีวิวนะครับ ภายในห้องพักนะครับ รอบนี้นะครับ ห้องใหม่เลยนะครับ บอกเลย ดีมากๆเลยนะครับ ผมไปกันครับ ไปกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวภายในห้องนะครับ วันนี้นะครับผมจองเอาไว้นะครับ เป็นห้อง B5 นะครับสำหรับห้อง B5 นะครับ ก็จะอยู่ห้องตรงที่จอดรถเลยนะครับ ผม นี่เลยนะครับ สำหรับที่จอดรถนะครับ มีเยอะมากๆนะครับสำหรับที่เขานอกนะครับ ห้องใหม่เลยนะครับสำหรับ B5 นะครับ ก็ห้องในห้องนะครับ พักได้3ท่านนะครับ เสริมได้1นะครับ ภายในห้องก็จะมีห้องแอร์นะครับ เย็นเจี๊ยบเลย ห้องใหม่มากๆเลยนะครับ ผมสไตล์มินิมอลเลยครับ นี่ครับผม บอกเลยนะครับ ใครมาเขานอกรอบนี้นะครับ จองห้องโซน B1 ถึง B5 บอกเลยครับ ห้องใหม่เลยนะครับ ห้องน้ำนะครับ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ บอกเลยครับใหม่กิ๊กเลย นะครับสำหรับที่นี่นะครับ ก็ที่นี่นะครับถือว่า ถ้าไม่มีที่ไหนไปนะครับ แนะนำที่นี่เลยนะครับสำหรับเขานอกโฮมสเตย์นะครับ อันนี้ by พี่ทีพนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าครับผม สำหรับอาหารเที่ยงที่นี่นะครับ เริ่มต้นตอนเที่ยงนะครับ มาถึงก็ไปกินอาหารก่อนนะครับ แล้วก็ เราก็ค่อยเข้าที่พักนะครับ ไปกันครับ
ครับสำหรับที่นี่นะครับก็จะมี3โซนนะครับสำหรับที่พักของบ้านพี่ชีพนะครับโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนนะครับอยู่ตรงด้านหน้านะครับติดทะเลนะครับวิวนะครับก็จะมองด้านหน้าจะเป็นเขาแล้วก็ทะเลนะครับนี่นะครับก็จะมีประมาณ4ห้องนะครับที่นี่นะครับมีห้องเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะครับ แล้วก็จะมีด้านบนอีกนะครับจะเป็น อยู่ตรงที่ลานจอดรถเก่านะครับก็จะมีประมาณ3หลังนะครับ นี่เลยครับผมไปกันครับแล้วเรากินข้าวกันครับ มื้อแรกของที่นี่นะครับก็เริ่มต้นตอนเที่ยงนะครับก็จะมีนะครับไข่เจียวนะครับผัด กะเพราปลาหมึกนะครับแล้วก็แกงส้มนะครับบอกเลยนะครับโคตรจี๊ดจ๊าดเลยนะครับผมกับข้าวของแกนะครับเติมไม่อั้นนะครับ ครับสำหรับกิจกรรมที่นี่นะครับช่วงเย็นนะครับก็จะพาเรานะครับล่องเรือนะครับไปเดินที่ตลาดบางเบ้านะครับด้านฝั่งนู้นเลยนะครับผมก็มาขึ้นเรือนะครับตอน4โมงเย็นนะครับแล้วก็ ไปที่ตลาดบางเบ้าประมาณ1ชั่วโมงนะครับไปเดินเล่นภายในตลาดนะครับก็จะมี ร้านค้านะครับของฝากต่างๆนะครับสามารถอุดหนุนได้นะครับส่วนผมนะครับอยู่ที่นี่เลยครับ อาหารเย็นที่นี่นะครับก็เริ่มต้นตอน6โมงเย็นนะครับบอกเลยนะครับทริปของเรา2วัน1คืนนะครับก็ดูรายอาหารได้เลยนะครับนี่เลยบอกเลยนะครับซีฟู้ดนะครับสดๆนะครับ มีปูนะครับมีปลา มีหมึกนะครับต่างๆนะครับแล้วก็จะมีต้มยำนะครับต้มยำทะเลนะครับฝีมือพี่นุกูลนะครับบอกเลยเหมือนเดิมครับอร่อยเหมือนเดิมนะครับ ก็ คงที่เลยครับอร่อยเหมือนเดิมครับผม นี่เลยครับผมช่วงเย็นๆนะครับเราก็มากินข้าวกันนะครับที่หน้าที่พักนะครับนี่เลยครับกับบรรยากาศครับช่วงเย็นครับ ส่วนช่วงเย็นนะครับก็จะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับก็จะเป็นการร้องคาราโอเกะนะครับของที่พักนะครับสามารถร้องคาราโอเกะได้เลยนะครับก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยววันนี้เรามี หมายเด็ดอยู่ปลายสะพานนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยกินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยก่อนเราค่อยเดินไปดูกันครับ นู่นเลยครับปลายสะพานเปิดไฟเขียวๆรอเราแล้วครับ ก็กินข้าวกันนะครับช่วงเย็นๆนะครับวันนี้นะครับ น้ำถือว่าดีมากลมดีน้ำดีนะครับผมบอกเลยนะครับ พี่ๆน้าๆจะมานะครับก็เช็คตารางน้ำดีๆนะครับบอกเลยนะครับที่ปลายสะพานที่นี่นะครับ มีเป็นหมายเด็ดอีกหนึ่งที่นะครับไปครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปลายสะพานนะครับ ครับสวัสดีตอนเช้านะครับ บรรยากาศที่นี่นะครับช่วงเช้านะครับถือว่าดีมากๆนะครับส่วนเมื่อคืนนะครับก็พอได้หลายแต้มมากๆนะครับที่ปลายสะพานนะครับไปกันครับเดี๋ยวผมพาไปดูหลายอาหารเช้าที่นี่นะครับช่วงเช้าจะมีอะไรกินกันบ้างครับ ก็ช่วงเช้านะครับก็จะมีข้าวต้มนะครับผัดซีอิ๊วนะครับขนมปังปิ้งนะครับสามารถไปปิ้งได้ตรงครัวของพี่ชีพนะครับแล้วก็จะมีนะครับข้าวผัดนะครับ ก็วันนี้นะครับต้องรีบกลับนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวเดี๋ยวรถจะติดครับผมก็เดี๋ยวเรารีบกินข้าวเก็บของนะครับ สำหรับการจองห้องพักนะครับที่พักที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดเอาไว้นะครับเป็นนะครับ ที่พักนะครับเพจนะครับแล้วก็เบอร์โทรของพี่ชีพนะครับติดต่อได้ที่เพจนี้ได้เลยครับ